สู้ต่อไปด้วยใจที่มันก็นองขอเพียงพี่น้องเพื่อนพ้องมาร่วมกันเชียร์ เชียร์เชียร์ ไม่ว่าใครพวกเราก็จะไม่กลัวเสียงเชียร์เท่านั้นที่ทำให้เราสู้ต่อจะสู้จนขาดใจ
กลับมาช่วงที่ 3 ของรายการหลังจากช่วงที่แล้วได้พูดคุยกับพระท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ประธานสโมสรสุโขทัย FC แล้ว เดี๋ยวช่วงนี้จะพาไปชมบรรยากาศการเชียร์ของแฟนคลับสุโขทัย FC
ฝากกำแพงให้เราได้ลุยเข้าไปเพื่อสู่จุดหมายที่ฝันอัน
เชียร์ไทยไชโยเคยมาเยือนสุโขทัยเมื่อปีที่แล้ว ตอนนั้นกองเชียร์พันธุ์แท้ที่คอยตะโกนเชียร์มีกันไม่มาก แต่พี่จีประธานแฟนคลับก็ยังยืนยันจะเชียร์ทีมฟุตบอลบ้านเกิด และเชื่อว่าสุโขทัยจะมีแฟนบอลเข้ามาเต็มสนาม และก็เป็นไปอย่างที่หวังปีนี้แฟนคลับกองเชียร์สุโขทัยมีเพิ่มมากขึ้น เรียกได้ว่าเพิ่มเป็นพันเท่าเลยทีเดียว ซึ่งเชียร์ไทยจะพาไปชมบรรยากาศของกองเชียร์ค้างคาวไฟสุโขทัย FC ในนัดที่สุโขทัยเล่นในบ้านนัดสุดท้ายของฤดูกาลพบกับตาก FC
จะบินให้สูงกว่าใคร
ก่อนเกมการแข่งขันท่านสมศักดิ์เทพสุทินประธานสโมสรพร้อมด้วยแฟนคลับสุโขทัยรวมตัวกันไปสักการะศาลพระแม่ย่าอันเป็นที่เคารพสักการะของชาวเมืองสุโขทัย โดยท่านประธานสโมสรได้บนว่าถ้าทีมเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกจะวิ่งแก้บนจากบ้านท่านประธานมาที่ศาลแห่งนี้ และหากทีมเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่น1จะวิ่งแก้บนไปยังอุทยานประวัติศาสตร์
สักการพระมยาและองค์พ่อขุนรามให้ลูกให้หลานทั้งพ้อง
จากนั้นกลุ่มแฟนคลับค้างคาวไฟตั้งขบวนรถร้องเพลงเชียร์สุโขทัยแห่รอบตัวเมืองเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ชาวเมืองรู้ว่าวันนี้สุโขทัยจะลงเล่นในบ้าน โดยแห่ไปจนถึงที่สนามบุญสมมาตินรังเหย้าของทีม
มาช่วยกันเป็นแรงใจสุโขทัย FC มารวมกันทำประตู เพื่อใจชนะ มาเรามารวมกันเชียร์
บรรยากาศหน้าสนามเป็นไปอย่างคึกคัก แฟนบอลทั้งใกล้ทั้งไกลอยู่ต่างอำเภอก็ต่างทยอยเดินทางมาสนาม เพื่อจับจองหาที่นั่ง เพราะหากช้าจะไม่มี เพราะคนดูมีจำนวนมากจนเต็มสนาม
มารวมกันทำประตู
เกมวันนี้สุโขทัยพบตาก FC ทันทีที่เริ่มเกมสุโขทัยเปิดเกมรุกใส่หวังทำประตู ขณะที่กองเชียร์ก็ตีกองร้องเพลงส่งเสียงเชียร์ไม่หวั่นอากาศที่ร้อน โดยเฉพาะกลุ่มแฟนคลับ hardcore ที่จะยืนร้องเพลงยืนเชียร์ตลอด 90 นาทีไม่มีหยุด
สักการพระมยาและองค์พ่อขุนรามให้ลูกให้หลานทั้งพ้องได้มีชัยเฮ้ ฝากกำแพงให้เราได้ลุยเข้าไปเพื่อสู่จุด
เกมเข้าสู่นาทีที่ 41 กองเชียร์เจ้าถิ่นก็สมหวัง เมื่อธนงศักดิ์พรหมดาเทคตัวขึ้นมงเข้าไปตุงตะข่าย ให้สุโขทัยนำ 1-0 เสียงเฮดีใจอย่างสุดๆก็ดังลั่นทั้งสนาม เข้าสู่ครึ่งหลังเกมยังเป็นของเจ้าถิ่นนาทีที่ 77 สุโขทัยหนีเป็น 2-0 จากลูกฟรีคิกสุดสวยของไฟตัสริบิโร เท่านั้นไม่พอนาทีที่ 86 สุโขทัยไม่ได้ประตูย้ำชัยจากอารันบูโนเดอซูซ่า จบเกมสุโขทัยเอาชนะตาก FC 3-0 สร้างความสุขให้กับสุโขทัยอีกหนึ่งนัด และทุกครั้งหลังจบเกมนักเตะและสตาฟโค้ชของทีมจะเดินมาขอบคุณกองเชียร์ที่ให้กำลังใจตลอด 90 นาที ซึ่งแฟนคลับทุกคนจะตอบแทนด้วยการร้องเพลงประจำสโมสรให้ เพื่อเป็นการยืนยันว่าแฟนคลับค้างคาวไฟจะอยู่เคียงข้างนักเตะตลอดไป ขณะที่พี่จีวัชรินทร์พุทธฤทธิ์ประธานแฟนคลับกล่าวว่าปีนี้กองเชียร์มีเพิ่มขึ้นเรียกได้ว่า 1,000% และอยากเชิญชวนชาวสุโขทัยที่ยังไม่ได้เชียร์ทีมฟุตบอลลองหาโอกาสสักครั้งมาเชียร์ทีมบ้านเกิด
ตอนนี้ผมอยู่กับประธานเชียร์นะครับพี่จีของสุโขทัย FC เชียร์ไทยไชโยเคยมาที่นี่แล้วนะครับผมเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้เป็นไงบ้างครับพี่จีกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป
แฟนบอลเพิ่มขึ้น 1,000% จากไม่ถึง
ครับผม
500 เป็น 5,000
ครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึกกับปีก่อนกับปีนี้ความรู้สึกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
1,000% ผมรู้ว่าสุโขทัยต้องมีวันนี้
แล้วความรู้สึกนะวันนี้เป็นไงดีใจตื่นเต้นอะไรยังไงเป็นแบบความสุขสุดๆไหมสิ่งที่เราทำไปมันประสบความสำเร็จมันได้ดั่งใจ ใจเราแล้ว บอกยังไงบ้าง
มัน ไม่ใช่ของผมหรอก มันเป็นของคนสุโขทัยต่างหากมันเป็นของพวกเขาไม่ใช่ของผม
ถือว่าทำสำเร็จยังตอนนี้กับสิ่งที่ตัวเองทุ่มเทมา
พวกเขาเป็นคนทำ ผมไม่ได้เป็นคนทำ
สุดท้ายนี้บอกอะไรกับชาวสุโขทัยหน่อยครับณวันนี้กับสุโขทัย FC ครับ
สุโขทัย FC เป็นของพวกคุณ ทุกคน ไม่ใช่ของผม
ครับผม
ไม่ใช่ของใคร
ครับ
เป็นของ ทุกท่าน
และปีนี้สุโขทัยได้โค้ชอิสระศรีธโรมาเป็นกุนซือคอยวางแผนแก้เกมจนทำให้สุโขทัยเข้าใกล้เป้าหมายได้อย่างที่หวัง เช่นเดียวกับอุ้มเทวฤทธิ์จุมสมอดีตนักเตะทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมที่ผ่านเวทีทั้งไทยลีกดิวิชั่น1ขอนำประสบการณ์ที่มีคอยประคองน้องๆและเพื่อนๆในทีม
ครับก็พยายามสอนน้องๆแล้วก็พยายามรวมใจให้เป็นทีมให้ได้ครับผม
เห็นกองเชียร์บรรยากาศแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผม
มีความสุขมากครับ แล้วก็เต็มที่ทุกนัดครับ แล้วก็เพราะว่ามีกำลังใจที่ดีจากกองเชียร์ทุกคนครับผม
อยากไปถึงฝั่งฝันอย่างดิวิชั่น1ได้ไหมสำหรับสุโขทัยในปีนี้
ก็ถ้าไม่ฝันก็ไปไม่ถึงครับผม ครับ
สุดท้ายนี้บอกอะไรกับแฟนคลับของสุโขทัยหน่อยครับ
ก็ฝากช่วยเชียร์สุโขทัยด้วยนะครับ
และในสุดท้ายของศึกดิวิชั่น 2 สุโขทัยออกไปแพ้เชียงใหม่ FC 3-1 ทำให้จบที่อันดับ 3 ของตาราง แต่ยังเป็นอันดับ 3 ที่ดีที่สุดได้ไปเพย์ออฟกับรองแชมป์โซนภาคใต้อย่างชุมพร FC ในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งเชื่อแน่นอนว่าแฟนบอลสุโขทัยจะรวมใจยกพลไปให้กำลังใจนักเตะเพื่อตีตั๋วใบสุดท้ายเข้ารอบแชมเปี้ยนลีก แต่ผลงานของสุโขทัยจะเป็นอย่างไรจะถึงเป้าหมายอย่างที่หวังได้หรือไม่แพ้หรือชนะก็เชื่อว่าฟุตบอลสุโขทัย FC สร้างความสุขให้กับชาวสุโขทัยดังเป็นรุ่งอรุณแห่งความสุขเมื่อยามที่แฟนบอลเดินเข้าสนาม วันนี้หมดเวลาของเชียร์ไทยไชโยแล้วแนะนำติดชมรายการหรือดูเทปย้อนหลังได้ที่ facebook.com/เชียร์ไทยไชโย ทิ้งท้ายไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุขของกองเชียร์สุโขทัย FC สำหรับวันนี้สวัสดีครับ